สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พี่น้องทุกๆเครือข่ายทั่วประเทศและทั่วโลก รายการถึงคนถึงข่าวพบกับท่านผู้ชมนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สุขภาพดีวิถีธรรมนะคะ เราต้องขอขอบพระคุณท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนที่มอบเวลาของน้ำสมุนไพรก้านตองให้กับ เวลาของรายการถึงคนถึงข่าวนะคะ ท่านผู้ชมคะ สุขภาพดีวิถีธรรม สุขภาพเราจะดีได้อย่างไร ถ้าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ โง่จนเจ็บขาดโอกาสและไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างนี้นะคะ ประเทศไทยเรานะคะ มีการปกครองประชาธิปไตยแบบประชาธิปไตยมานานนะคะ แต่ว่าประชาชนของเราไม่รู้จักคำว่าประชาธิปไตยแปลว่าอะไรนะคะ และทุกวันนี้ความทุกข์ยากเข็ญของประชาชนของเรามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขณะเดียวกันเมื่อความยากจนของประชาชน ความทุกข์เข็ญทุกข์เข็ญของประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆ การพัฒนาประเทศที่บอกว่าพัฒนาของผู้ที่มีอำนาจนะคะ พัฒนาแปลว่าทำให้ดีขึ้น แต่ประชาชนของเราไม่ได้มีการกินการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะทุกวันนี้นะคะ น้ำมันนี่เริ่มขึ้นราคาแล้วนะคะ ทั้งๆที่เราเป็นประเทศที่เป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน กล้วยน้ำว้านะคะ ที่เรา เคยใช้เลี้ยงดูเด็กอ่อน ลูกเล็กเด็กแรงเด็กแดงนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ กล้วยเครือละเครือละเครือหมายถึงว่ามีหลายๆหวีอยู่เป็นเครืออย่างนั้นนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะแขวนเอาไว้ แล้วก็ราคาถูกมาก ต่อมาก็ราคาแพงขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้มากมาย ก็หั่นออกมาเป็นหวีๆขายเป็นหวีๆนี่สำหรับ ใช้กล้วยสุกเลี้ยงดูทารกเด็กอ่อน ประชาชนของคนไทย ที่ มีอำนาจนะคะ มีหน้าที่ใหญ่โตปัจจุบันก็เติบโตไปด้วยการเลี้ยงดูด้วยกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วท่านทราบแล้วใช่ไหมว่ากล้วยน้ำว้าปัจจุบันเนี่ย ราคาต่ำสุดหวีละห้าสิบบาทนะคะ และ บางที่นะคะหวีละ แปดสิบบาทนะคะ หรือ หรือ ซื้อเป็นผลเป็นลูกแยกออกจากหวีเนี่ยนะคะ ลูกละสิบบาทนะคะ และมียังมีข่าวมากกว่านั้นอีกว่าหวีละถึงสองร้อยบาท คนจนจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อกล้วยน้ำว้าเลี้ยงดูบุตรของตัวเองล่ะต่อไปนี้ใช่ไหมคะ นี่คือความ ยากจนของประชาชนนะคะความยากจนของประชาชนคือดัชนีชี้วัดว่าประเทศของเราเนี่ย เป็นประเทศด้อยพัฒนาหรือประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าหลงปลื้มไปกับคำว่าประชาธิปไตยที่จะมีเลือกตั้งนะคะ ประเทศไทยเราไม่ยังไม่พร้อมนะคะ ประชาชนยังยากจนตอนนี้ยิ่งยากจนคือกล้วยน้ำว้าที่จะมาเลี้ยงดูลูกของตัวเองเนี่ยนะคะ หวีละเท่าไหร่นะคะตกลูกหนึ่งอย่างต่ำก็สิบบาทแล้วนะคะแพงกว่าไข่อีกอะไข่ไก่ไข่เป็ดเนี่ยกล้วยน้ำว้าแพงกว่าแล้วนะคะแล้วเราจะมี ประชาชนเยาวชนของเราซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติเนี่ยจะมี สุขภาพดีมีสมองดีในอนาคตได้อย่างไรนะคะและนี่เราก็จะมาเข้าถึงเรื่องของการ การที่ประชาชนของเราถูกไล่ ที่นะคะถูกไล่ที่ ถูกไล่ที่เนี่ยหมายความว่า มีที่ดินเข้าไปทำกินอยู่ในที่ของตั้งแต่ปู่ย่าตายายอาจจะเป็นที่ของ ของป่าสงวนหรืออะไรมันก็เป็นที่ป่าสงวนทั้งนั้นอ่ะใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ของรัฐแล้วประชาชนก็อยู่กันตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาตั้งกี่ กี่ชั่วโคตรคน อยู่ๆก็มีรัฐบอกว่าที่ตรงนี้นะเป็นที่ป่าสงวนเป็นที่ของของรัฐนะต้องออกต้องย้ายออกอย่างนี้นะคะประชาชนก็พร้อมที่จะออกออกไปแล้วแต่กลายเป็นหลังจากนั้นเปลี่ยนมือเป็นของนายทุนสามานอย่างนี้นะคะเมื่อเปลี่ยนมือเป็นของนายทุนสามานเจ้าหน้าที่ไปที่ไปจัดการตรงนั้นเขาก็ต้องเรียกว่าเจ้าหน้าที่สามานถูกไหมใช่ไหมคะวันนี้เราก็มาพบกับดิฉันเช่นเดิมนะคะดร.มาลีรัฏฐ เอี้ยวสกุลดำเนินรายการจะมีหมายเลขโทรศัพท์นะคะทนายชูวงศ์ มณีกุลแกนนำทวงคืนผืนแผ่นดินนะคะ แผ่นดินที่ นายทุนสามานสัมปทานแล้วก็หมดอายุการสัมปทานแล้วก็ยังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อยู่อันนี้นะคะและ อาจารย์ภาพกาญจนโสภาคนะคะอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนลันตาประชาอุทิศค่ะนะคะทั้ง สองท่านนะคะ อีกท่านหนึ่งที่คือคุณราเชนเนี่ยได้รับอุบัติเหตุนะคะขับรถตกถนนวันนี้ก็มาสองท่านเป็นคนในพื้นที่นะคะที่เป็นคนในพื้นที่ที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นคนที่เป็น เป็นผู้ที่เสียสละแกนนำเป็นแกนนำที่เรียกร้องให้กับประชาชนของคนจังหวัดกระบี่แต่คนจังหวัดกระบี่ก็ยัง มี มีการร้องเรียนว่าเป็นคนที่มาจากที่อื่นที่มาลอกมาร้องเรียนอยากจะได้ที่ดินของจังหวัดคนจังหวัดกระบี่คือแย่งกันนะคะค่ะเราก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะค่ะเราเข้าเรื่องเลยนะคะทนายนะคะ
ครับ
จากสัปดาห์ที่แล้วพฤหัสที่แล้วนะคะ เรื่องเสร็จ หลังจาก เราไป ต่อสู้ ในม็อบนะคะ แล้วทนายก็ได้ทำหนังสือร้องเรียน นะคะหนังสือหนังสือสองฉบับนะคะระหว่างที่ มาจะถึงวันนี้นะคะจากพฤหัสที่แล้วจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะท่านทนายได้ทำหนังสือ ลงวันที่ ห้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ร้องเรียนเรื่องเรื่องร้องทุกข์ ของประชาชน ถึง เรียนปลัด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็มีหนังสือแนบมาด้วยนะคะ
ครับ
อ่า อันนี้ นะคะ อันนี้ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้เป็นหนังสือร้องเรียนนะคะฉบับที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีอีกฉบับหนึ่งเป็นหนังสือร้องเรียนปลัดกระทรวงมหาดไทยเช่นเดียวกัน ให้ดำเนิน คดีกับผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะ เนื่องจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เนี่ยมีความชัดเจนว่าได้เป็นผู้ต้องหาคดีบุกรุกที่ดิน ป่าสงวนแห่งชาติอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์รวมบุกรุกทั้งสิ้น แปดร้อย เจ็ดสิบแปด ไร่เศษนะคะคิดเป็นค่าเสียหายของรัฐ หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านสองแสนเศษนะคะตามข่าวที่เคยปรากฏ ที่หนังสือผู้จัดการ ผู้จัดการรายสัปดาห์ก็มีนะคะรายวันก็มีและออนไลน์ก็มีนะคะค่ะในนี้ทำหนังสือถึงท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยอันนี้มีเลขลับด้วยนะคะ ค่ะอันนี้นะคะเชิญทนาย พูดรายละเอียดเลยนะคะ
คือคือว่าการร้องเรียนนี้หมายถึงว่า เป็นการร้องเรียนเจ้าที่ของรัฐที่เลือกปฏิบัตินะครับ เลือกปฏิบัติคือชาวบ้านก็ไปประท้วงเรียกร้อง ที่ดิน เพื่อนำมาจัดสรรให้คนจนนะครับ แล้วก็เจ้าที่ของรัฐเขาก็ดำเนินคดีฐานบุกรุกแต่เขาไม่ดำเนินคดีกับบริษัท ยูนิวานิชจำกัดมหาชนนี่เลยไม่เลยดำเนินคดีมันเลือกปฏิบัติชัดๆเลยครับ
ค่ะ ทำไม
เลือกปฏิบัติชัดๆเลยครับ
ทำไม
เพราะว่ามันพวกเขาอย่างนั้นนะเขาเขาเขามีนักการเมืองใหญ่เป็นเป็นแบ็ค
เป็น
คือว่าที่แปลงนี้บริษัทยูนิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชน ตั้งอยู่ที่หมู่ห้าหมู่เจ็ดหมู่แปดตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
แสดงว่า
จังหวัดกระบี่
แสดงว่าผู้ที่เข้าไปบุกรุกหรือว่าผู้ที่เข้าไปสัมปทานและหมดและหมด อายุการสัมปทานแล้วก็ต้องถือว่าเป็นผู้ที่บุกรุกที่ดินของของหลวงใช่ไหมที่ดินป่าสงวนถูกไหม
บุกรุกกับ กับกับ ใช่ครับ
ค่ะ
คือเขาไม่มีอำนาจใดๆที่อยู่ได้แล้ว
เป็นผู้ เป็นผู้มีอิทธิพลจึงจึงสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่อได้ใช่ไหม
เออเป็นผู้มีอิทธิพล เป็นนักการเมืองใหญ่ระดับพรรคใหญ่ดังในภาคใต้ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ได้ยังไงครับหมดสัมปทานแล้วยังอยู่อีกพอชาวบ้านก็ไปเรียกร้อง
ค่ะ ค่ะ อันนี้
ดำเนินคดีเฉพาะชาวบ้าน
ค่ะแผนที่นี้เราก็เคย ให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะคะแต่ดูอีกจะได้ชัดเจนขึ้นว่าบริษัท
อยู่นิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชน
อะไรนะ ยู ยูนิ
อยู่นิวานิชน้ำมันปาล์มจำ
วานิสนะคะวานิสนี่มันเป็นนามสกุลของใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ค่ะ
อยู่นิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนครับ
น้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนนะคะอันนี้นะคะ
อ่า
ทีนี้
แต่ว่า
เป็นผู้มีอิทธิพลเป็นผู้มีอิทธิพลเพราะว่าร้องเรียนการ การประท้วงแล้วเข้าไปแจ้ง ประชาชนเข้าไปแสดงแสดงตน หลายหลายร้อยคนเข้าไปแสดงตนในพื้นที่ที่บริษัทยูนิวานิสเข้าไป ตรงนี้ต้องเรียกว่าตอนนี้อยู่ในฐานะบุกรุกที่ดินป่าสงวนถูกไหม
ครับคือว่าบริษัทยูนิวานิชจำกัดมหาชนเนี่ยเขาอยู่ในฐานะบุกรุกป่าสงวนว่าหมดสัมปทานวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนห้าหกสองปีกว่าแล้วยังไม่ออก
ค่ะ
ยังไม่ออก
ยังไม่ออกก็ต้องถือว่าเป็นผู้บุกรุกถูกไหม
บุกรุกชาวบ้านก็ไปเรียกร้องเพื่อให้บริษัทออก
ชาวบ้านไปไปแสดงตัว
อ่า
ให้ให้บริษัทที่บุกรุกเนี่ยออกไป
ให้ให้บริษัทบุกรุกออกไปแต่ก็
อ่า
ชาวบ้านก็ถูกคดีเป็นแถวผมด้วย
ก็ไม่ออกก็ไม่เนื่องนอกจากไม่ไม่ยอมออกแล้วประชาชนผู้ไปแสดงตนเข้าไปอยู่ในพื้นที่เพื่อไล่ไอ้บริษัทยูนิวานิชเนี่ยให้ออกไปเนี่ยกลับถูกเจ้าหน้าที่จับ
จับ
ในฐานบุกรุกเสียเอง
บุกรุก รุกเองแต่กับบริษัทยูนิวานิชไม่จับ
ไม่จับคือว่า
ไม่จับ
ต้องจับทั้งคู่ถูกไหม
ตามกฎหมายจับบางคู่สู้กับบนศาล
ค่ะ อ่าเครื่องเมืองศาลต้องจับทั้งคู่
ใช่
แต่นี่จับจับแต่ประชาชนที่ไปแสดงตน
สู้กับบนศาล ใช่ว่าเยอะ ใช่ครับ
ว่าบริษัทเนี้ยบุกรุก ที่ป่าสงวนแห่งชาติ
อ่าครับหมดสัมปทานแล้ว
นะคะ ผู้ไปแสดงตนกับถูกจับแต่ไอ้บริษัทที่บุกรุกไม่ถูกจับเชิญค่ะ
มันเป็นเรื่องแปลกอีกอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ หลังจากที่บริษัทนี้ได้สัมปทานที่ดินตรงนี้แล้วในเนื้อที่ สองหมื่น ไร่นี้แล้วเนี่ยครับ วันดีคืนดีปรากฏว่าที่ดินบางส่วนกลายเป็นหลักฐานนสสาม
กลายเป็นนสสาม
ครับกลายเป็นนสสามขึ้นมามันมันมัน มันเป็นเรื่องว่าเอ่อเขาอ้าง ว่าเขาอาจจะ ได้วิธีการได้มาซึ่งที่ดินซึ่งกรรมสิทธิ์ได้อย่างไร
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องแปลก
ค่ะและเราก็เคยนำเสนอไปแล้วนะคะเมื่อเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
ครับ ครับผมครับ แล้วที่สำคัญคือ มีที่ของป่าอนุรักษ์ที่บริษัทนี้ได้บุกล้ำเข้าไปในที่เขตป่าอนุรักษ์ตั้ง สองสามพันไร่
ค่ะ
ปรากฏว่าป่าไม้ในจังหวัดกระบี่ป่าไม้กระบี่ไม่ไม่ได้ยินไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจไม่ไม่ฟัง
ป่าไม้เป็นผู้เสียหายใช่ไหม
ป่าไม้เป็นผู้เสียหายครับก็ก็ก็
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ สามพันสามร้อยไปได้
วางเฉย แล้วผมเห็นว่าเมื่อเร็วๆนี้ได้ทำทีเหมือนกับว่า สร้างภาพเรื่องยังไงไม่ทราบเห็นมีอะไรพญาเสือพญาอะไรเข้าไป พา DSI ไปด้วยไปตรวจสอบที่ดินตรงนี้
ค่ะ ค่ะที่หนังสือพิมพ์ลง
ครับที่หนังสือพิมพ์ลงข่าววันก่อน
นะคะ อันนี้แผนที่นี้นะคะ
ครับ
เป็นพื้นที่ เครื่องหมายแผนที่นะคะแสดงพื้นที่บริษัทยูนิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนสิ้นสุดอายุการเช่า เนื้อที่ แปดพันสี่ร้อยสอง ไร่ เศษนะคะ แล้วก็ เป็นพื้นที่ที่บริษัทยูนิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนปลูกปลูกปาล์มลุกล้ำเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า คลองพระยาจำนวน สามพัน กว่าไร่นะคะ อ้าว แล้วก็ เป็นพื้นที่ที่มีสภาพเป็นป่าจำนวน ยี่สิบเจ็ด แปลง เนื้อที่ หนึ่งพันหกร้อย ไร่เศษ และเป็นพื้นที่ที่ถือครองของราษฎรแต่ยังไม่ได้สำรวจถือครองตามมติครม.จำนวน ยี่สิบแปด แปลงเนื้อที่ สองพัน กว่าไร่นะคะค่ะแปลงสำรวจถือครองตามมติครม.ลงวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ปัจจุบันนี้ สิ้นสุดอายุการเช่าแล้วนะคะสิ้นสุดอายุการเช่าแล้วเป็นหน้าที่ของ ป่าไม้ใช่ไหมป่าไม้เป็นผู้เสียหายใช่ไหม
ใช่ครับแต่ป่าไม้ป่าไม้ก็มันก็ไม่จับอะไร
ใช่ไหมคะ ค่ะอันนี้ถือว่าคือประชาชนถ้าถามว่าประชาชนเป็นผู้เสียหายไหม รวมทั้งชาติเนี่ย เราเสียหายนะประชาชนทั้งหมดเนี่ยเพราะว่า แทนที่ประชาชนที่ไม่มีที่ดินทำกินจะได้แบ่งปันที่ดินเข้าไปทำประโยชน์ตรงนั้นเขาก็คือผู้เสียหายถูกไหมแต่ผู้เสียหายโดยตรงเนี่ยคือรัฐบาล รัฐบาลที่มีหน่วยงานรับผิดชอบอยู่ก็คือกรมป่าไม้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ทำไมกรมป่าไม้จึงปล่อยปละละเลยละเลยปฏิบัติหน้าที่ไม่ขับไล่ ให้บริษัทเนี้ยสิ้นสุดสัมปทานแล้วออกไปจากที่ดินของกรมป่าไม้
เพราะว่าสาเหตุไม่ขับไล่เพราะหนึ่งเพราะของนักการเมืองใหญ่ พรรคดังพรรคหนึ่งในภาคใต้ แล้วก็ไม่ทำ ผมมีการแจ้งความหลายครั้งแล้ว แจ้งความหลายครั้งแล้วก็นี่ล่าสุดเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมานี่ชุดพญาเสือแล้วก็หัวหน้ารักษาพันธุ์สัตว์ป่าก็ไปตรวจสอบว่าบุกรุก สองพันหกร้อย ไร่จริงๆแล้ว <coughs> แผนที่เนี้ยการบุกรุก สองพัน สามพันสามร้อย กว่าไร่นี่มันมีอยู่แล้วใน ในหน่วยงาน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่ปลายพญามันมีอยู่แล้วที่ผมเข้าไป สำรวจกับทหารด้วยเมื่อเดือนกันยาห้าเจ็ดนี่ครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อปีห้าเจ็ดนะคะ
มันกันยาห้าเจ็ดนี่สามสิบกันยาห้าเจ็ดนี่นะมันมีอยู่แล้วหนังสือเนี้ยแผนที่เนี้ยมันมีอยู่ครบถ้วน
นะคะเนี่ยสามเนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ปีห้าเจ็ดนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดพญาเสือเนี่ยกลุ่มพญาเสือเนี่ยได้เข้าไป สำรวจแล้วว่ามีการบุกรุกจริง
ครับ จริง
ค่ะแล้วเรื่องก็เงียบไป พอหลังจาก นั้นมาเมื่อสองสามวันมานี้พญาเสือเข้าไปที่เดิมอีก
ไม่ตอนแรกทหารเข้าไปผมก็เข้าไปด้วยครับแล้วก็ ป่าป่าไม้รักษาพันธุ์ป่าเข้าไปพญาพญาเสือไม่เข้าไปทีเพิ่งไปเข้ามาช่วงนี้เมื่อเมื่อไม่กี่วันเนี้ย
อ่าอ่าอ่าค่ะอ่าแก้แก้ข่าวครั้งแรกพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยวันที่สามสิบกันยาเนี่ย
เข้าไป
DSI เข้าไป
อ่าครับดีดีดีเอสไอแล้วก็พญาเสือด้วยทหารด้วย
พญาเสือด้วยแล้วมีทหารด้วยทั้งหมดสามกลุ่ม
อ่า สามกลุ่ม
ค่ะแล้วมีประชาชนด้วยไหม
ประชาชนมีอดีตผู้ใหญ่บ้านนายสมคิดสมทรงผู้รู้
ค่ะก็เป็นสี่เป็นสี่ฝ่าย
ใช่
อ้าวก็รัฐบาลเขาชอบตั้งคณะกรรมการสามฝ่ายสี่ฝ่ายอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไอ้สาม ถ้าตั้งไปสี่ฝ่าย เข้าไปตรวจสอบ นะคะสามฝ่ายเนี่ยเป็นของเป็นคนของรัฐซะ มีประชาชนโดดเดี่ยวอยู่ฝ่ายหนึ่งนะคะแล้วก็แพ้เขา
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะคะไม่มีไม่มีใครมาอยู่ฝ่ายประชาชนหรอกนะคะ
ประชาชนไม่มีด้วยซ้ำไปว่าในนี้ประชาชนอาจจะอยู่ห่างๆไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องในการตรวจสอบอะไรด้วย
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะแล้วก็
คือคืออย่างนี้ครับเพราะว่าผมว่าเขาตรวจสอบตั้งหลายครั้งแล้วครับนี่อัยการสั่งไม่โกงเคยพูดมาหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
ผมอยากจะให้พญาเสือเรียนนำคดีนี้ขึ้นส่วนกลางเลยไม่ต้องไม่ต้องขึ้นศาลกระบี่
หมายถึงว่าโอนคดี
ให้ขึ้นศาล ครับ
โอนคดีจากจังหวัดกระบี่มาส่วนกลาง
มาศาลอาญา ว่ากันไปตามกฎหมาย
ด้วยเหตุผลเพราะว่าการโอนคดีจะต้องมีเหตุผลเพราะฉะนั้น จะโอนมาได้เราก็ต้องมีเหตุผลว่าคดีนี้
มีเหตุผลครับ จะไม่ได้รับความเป็นธรรม
จำ จำเลยจำเลยเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
เป็นผู้มีอิทธิพล ใช่ครับมีอิทธิพลเป็นนักการเมืองใหญ่
เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ละเลยยืดเยื้อ
มีอิทธิพลในพื้นที่ ช่วยเหลือกัน
ราคาช่วยเหลือกันจนตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนมาถึง
อืม ใช่
ปัจจุบันคดียังไม่คืบหน้า
ไม่คืบหน้าเลยแต่พอพอทีมของชาวบ้านมันจับเป็นฝูงเลยไม่ใช่เป็นแถวเป็นฝูงจับแล้วรีบเครีบจับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นมันเป็นการกระทำที่เอื้อผลประโยชน์ปล้นปล้นผลประโยชน์ของชาติชัดๆเลยไอ้คนมีสีทั้งสามสีเนี่ย
ค่ะ ทีนี้ที่แปลงนี้ที่แปลงนี้นะคะ หลังจากที่ เจ้าหน้าที่ที่พูดมาแล้วประชาชนไปแสดงตัวเพราะเห็นว่าเรื่องเงียบไป
ครับ
ประชาชนได้ โดยนำโดยทนาย
ครับ
ชูวงศ์อาจารย์ภาพนะคะแล้วก็คุณราเชน ได้เข้าไปแสดงตัวว่าฉันเนี่ย มานำมวลชนไปด้วยว่าฉันเนี่ย เป็นราษฎรนะ เข้ามาเป็นกลุ่มเนี่ย เข้าไปในพื้นที่ที่นายทุนสามานอยู่ตรงเนี้ยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อยู่ทั้งๆที่หมดสัมปทานแล้วเนี่ยคุณอยู่ได้ฉันก็ต้องเข้าไปแสดงตัวว่าคุณไม่มีสิทธิ์และแต่ฉันก็ไม่มีสิทธิ์แต่ฉันมาแสดงตัวให้ชี้ชัดว่า ตอนเนี้ย คุณบุกรุกที่ป่าสงวนแล้วเพราะหมดสัมปทานแต่เราไม่ได้ไปบุกรุกเราขึ้นป้ายว่าเรามาแจ้ง
ครับ มาเรียกร้อง
อ่าเรามาเรียกร้อง
เรามาประท้วงเรียกร้องผิดตรงไหนครับประท้วงเรียกร้องโดยเราเปิดเผยนะครับไม่ผิดนะครับ
อ่า ค่ะอย่างค่ะอย่างเปิดเผยใช่ไหม
ครับ
แต่ ถูกจับ
ถูกจับทันที ถูกจับถูกออกหมายจับรีบออกหมายจับโดยโดยโดยเร็วแต่ที่พอนายทุนอยู่
อ่า อยู่
นี่สองปีกว่าแล้วไม่ไม่ไม่
ไม่มีจับ
ไม่มีการจับทำเหมือนบ้านเมืองนี้ไม่มีกฎหมายนะครับ
ทนายทนายโดนจับไหมคะ
โดนสี่คดีตรงนี้ครับ
สี่คดีในในตรงนี้ที่นี้ใช่ไหม
ครับแล้วก็
คดีอะไรบ้าง
คดีบุกรุกขยับสี่ครั้งสี่คดีแล้วก็บริษัทฟ้องผมสามคดีเป็นเจ็ดคดี หัวโค้งบริษัทไปด้วย คนนี้ศาลพิพากษานี่ให้เพื่อนฟังแล้ว
บริษัทอ้างว่าที่ดินตรงนี้ยังเป็นที่ของเขาอยู่แต่ป่าไม้ก็ปักเขตปักหลักว่า
แต่
ขึ้นป้ายใหญ่โตว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ป่าสงวนแห่งชาติมันก็มันมันเป็นเรื่องแปลกนะครับ
ขัดกัน
ขัดกันโรงงานบริษัทยังอยู่สำนักงานบริษัทยังอยู่แต่ป่าไม้ใกล้ๆกันป่าไม้ไปไปปักป้ายว่าเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติมันมันยังไงยังไงมันพิกลพิการยังไงไม่ทราบ
ถ้าอย่างนั้นป่าไม้ก็ละเลยปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าตนไป
ก็ก็ฟ้องประเด็นนี้ด้วยครับ
ยังตนไปขึ้นป้ายว่าเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติ แต่ขณะเดียวกันก็ยอมให้บริษัทยูนิวานิชเนี่ยขึ้นป้าย ว่าเป็นป่าเป็นสวนป่าน้ำมันปาล์มของตนเอง
ของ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 ตนเอง
อ่า
แล้วก็มีมีการเพาะกล้ามีการต้นเพาะต้นกล้าขายด้วย
อืม
โดยเหมือนกับว่าไม่มีอะไรขึ้นชั้นใหญ่ประเทศประเทศกระบี่ชั้นใหญ่แต่ผู้เดียวเจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกก็ไปร้องเรียนแจ้งความว่าหนึ่งห้าเจ็ดก็ไม่คืบหน้าปปชก็ไม่ทำอะไรเนี่ยก็มีข่าวดีหน่อยที่เหมือนพูดมาตั้งต้นว่ากลุ่มพญาเสือแล้วก็ ดี เอส ไอ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางทหารลงมาตรวจสอบผมขอเรียกร้องให้ท่านทำให้จริงนะครับไม่ยากหรอกครับ
เมื่อสองเมื่อสองสามวันนี้นะคะ
สองวันนี้ลงข่าวเลื่อนเลื่อนลั่นทำให้จริงแล้วเอาคดีนี้ขึ้นไปอยู่ส่วนกลางให้โอนโอนคดีเพราะว่าผู้มีอิทธิพล
ค่ะ ค่ะโอนคดี ทีนี้การการโอนคดีเนี่ยเราจะต้องทำยังไง
ทำไม่ยากครับ
ทนายทนายไปขอโอนเองใช่ไหม
ไม่ไม่ทำไม่ยากเพราะผมไม่ใช่ผู้เสียหายผมเพียงเพียงเป็นเป็นผู้บอกกล่าวประชาชน คือว่าถ้าจะไปดีดีไอลงมาดำเนินคดีเองสามารถนำขึ้นได้นะครับมีครับคดีมีตัวอย่างมาแล้วครับคือดีไอทำคดีเองก็ตรงส่วนกลางเลยใช่ไหม
หมาย หมายความว่าเราจะต้องเรียกร้องให้ ดี เอสไอเนี่ย
ดีไออ่า
นำคดีเข้าสู่ส่วนกลาง
ส่วนกลางเพื่อความเป็นธรรมใช่เพื่อความเป็นธรรมให้กฎหมายเป็นกฎหมายสักที
ค่ะ แล้ว แล้วทำไงเราถึงจะบอก ดี เอส ไอ ได้
นี่แหละบอกข่าวไว้ให้ ดี เอส ไอ รู้วันนี้นะครับใช่เพราะว่า ดี เอส ไอ ลงมาแล้วเพราะที่ผ่านมา ดี เอส ไอ ไม่เคยลงมาที่แปลงนี้ทีครับ
ค่ะ
ไม่ลงมาที
ค่ะ
หลังจากได้ยินข่าวผมก็ร้องผมนี่ก็เป็นคนร้องเรียนเองกป
ค่ะ
ร้องเรียน หลายรูปแบบสตหปปช
ค่ะ เพราะฉะนั้น
สำนักนายก
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ วันนี้ชั่วโมงนี้ก็ขอบอก เรียน DSI
ครับ
ให้โอนคดีนี้ขึ้นสู่ส่วนกลาง
ครับ ส่วนกลางครับขึ้นศาลอาญากรุงเทพให้ให้ให้อัยการส่วนกลางส่งฟ้องไม่ต้องไม่ต้องให้ประเทศกระบี่แล้วครับ
นะคะ ค่ะ เอาโอนขึ้นกรุงเทพเข้าส่วนกลางภายในกี่วัน
ทำครับเข้าส่วนกลาง ไปในสามสิบวันเลยครับ
ค่ะ
ที่กระบี่มันทำมันเล่นข้าวหอยเลียงแบบเล่นมันมันเล่นขายของเด็กเล่นนะครับทำกันโอ้โห
ค่ะ เพราะฉะนั้นท่าน DSI
ครับ
ท่านทนายชูวงศ์เรียนว่าให้นำคดีเข้าสู่ส่วนกลางภายในสามสิบวันนะคะ เวลานี้ท่านไปตรวจสอบแล้วล่วงเลยมาแล้วสามวัน
ใช่ครับ
ท่านทนายต้องการ
วันที่สิบเอ็ด
ภายในสามสิบวันนี้คุณต้องโอนคดีเข้าสู่ส่วนกลางอย่างนี้ดีไหมคะ
สามสิบวันนี้ครับ
ค่ะและเราก็จะติดตามความคืบหน้านะคะค่ะ ต่อไป อันนี้นี่เป็นเรื่องอการให้
คือว่าเรื่องเรื่องนี้คือว่านายจำลองเพชรมั่งนะพอผมเข้าไปประท้วงเรียกร้องเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ห้าแปดแกแจ้งความผมผมก็แจ้งความแกด้วยนะครับว่าแกแจ้งความผมว่าผมบุกรุกแล้วแกไม่แจ้งบริษัทว่าบริษัทผมบุกรุกไม่แจ้งกันหนึ่งห้าเจ็ดผมก็แจ้งแล้ว
จ้างจ้างแต่แจ้งแต่ทนาย
แจ้งแต่ผมกลุ่มผมเสียผอด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมก็แจ้งแกด้วย ว่าหนึ่งห้าเจ็ดเลือกปฏิบัติใช่ไหม
ทำไมเพิ่งแจ้งอ่ะ
เพราะว่ามันยุ่งงาน
เนี่ยเพิ่งแจ้ง
มันยุ่งงานหลายเรื่องครับมันยุ่งหลายคดีหลายโอ้
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดอันนี้เพิ่งเพิ่งจะไปแจ้งจับก็ปีห้า
ไม่เพราะว่าแกแกมาแจ้งผมเมื่อปีห้าแปด
ห้าเก้า ค่ะ
คดีคดีเพิ่งฟ้องศาลไปครับเพิ่งฟ้องไปไม่กี่วันนี้ครับเพิ่งฟ้องไปแล้วก็มีสำนวนคดีพร้อมหมด
ค่ะ
แล้วก็เพราะว่าคดีนี้มันอายุความมันสิบปียังนานอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อายุความสิบปี แล้วก็ ผมก็เลยพอมีโอกาสว่ามันเอกสารมันมากเลยก็ต้องเรียบเรียงไป ยังยังยังมียังมีอีกหลายคนเจ้าที่ป่าไม้ที่ต้องแจ้งนะ
ค่ะอันนี้ ให้ดำเนินคดีอาญากับนายจำลองเพชรมั่ง
อ่า
เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ปฏิบัติ หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะ อันนี้
แล้วคนนี้พอวันนั้นแล้วก็ตอนนี้เป็นเป็นใหญ่เป็นโตได้หรือไม่ดีเป็นหัวหน้าป่าไม้ไปพญา
อ๋อย้าย <laughs> พอพอมีเรื่องก็ได้เลื่อนตำแหน่ง
ไอ้เรื่องตำแหน่ง คนชั่วจะเป็นใหญ่ในบ้านเมืองแล้วก็ต่อไปก็น่าคนชั่วเป็นใหญ่บ้านเมืองแล้วบ้านเมืองจะอยู่ยังไงกันด้วย
บ้านเมืองเราที่เป็นเป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะคะอย่างที่ทนายเจอและทุกๆคนเจอไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากเราปล่อยให้คนชั่วไปมีอำนาจ
ใช่ครับ
นะคะอ่า
ฟังหมด
ค่ะอันนี้ก็มีรายละเอียดนะคะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายจำลองเพชรมั่นเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันป่าไม้ห้าตอนนี้ปีห้าแปดเป็นเป็น สี่ห้า
ครับ
ค่ะ จังหวัดกระบี่ได้ดำเนินคดีกับกับ
กับผมข้าพเจ้าครับนายภาคผอภาพ
ทนายกับ กับอาจารย์ภาคและก็คุณ
และเพื่อนอีกสองคนสามคน
คุณธนดลสามคนข้อหาร่วมกันก่อสร้าง
อ่า บุกรุก
เผาแผ้วถางเผาป่ากระทำด้วยการใดๆอันเป็นการทำลายป่า
อ่า อ่ามันมีกระดาษนี้ครับ
อ้าว เมื่อ เมื่อที่เดียวกันใช่ไหม
ที่เดียวกันครับ
เมื่อแจ้งว่าให้มีมีการทำลายป่าเผาป่าแผ้วถางป่าแล้วบริษัทยูนิวานิชเข้าไปแผ้วถางปลูกปาล์ม และตอนนี้เขายังบุกรุกเข้าไปเก็บผลประโยชน์อีก
ยังอยู่ ยังอยู่ครับ
ทำไมถึงไม่ไปแจ้งข้อหาเดียวกันล่ะ
ไม่ไปแจ้ง ไม่ไปแจ้งครับ
ไม่แจ้ง
ครับ
มันมันมันไม่ใช่เราบุกรุกแต่แต่บริษัทจริงๆเลยไม่ใช่บุกรุกอะบริษัทที่สร้างบ้านเรือนอาศัยอยู่เลยนะมีสำนักงานมีอะไรต่างๆอยู่เลยมัน
โอ้ เข้าไปครอบครองเลย
ครอบครองเลยมันยิ่งกว่า
แต่แต่จริงแล้ว
มีทั้งสำนักงานมีทั้งชื่อ
ครับ
ครับ
บริษัทตั้งอยู่ปัจจุบันยังมี
ครับ
มีแปลงเพาะ
อยู่
มีอยู่
พันธุ์มีทำกิจกรรมอะไรต่างๆของทางบริษัท
เพราะกล้าด้วยเหรอ
ครับ
เขากล้าแต่จริงเราไม่ได้บุกรุกนะครับเราเข้าไปปักหลักโดยเราเปิดเผยตั้งเต็นท์ชั่วคราวเพื่อประท้วงครับมีป้ายมีนักข่าวแถลงข่าวแฉไปนู่นทั่ว
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้เอาเข้ามาแบบโจรเราเข้าไปเปิดเปิดเผยนี่ยื่นหนังสือกับเรียนกับตำรวจป่าไม้
ค่ะ
ก็คลองเรียบร้อย
สรุปก็คือข้อหาเดียวกันเนี่ย
งอ
แจ้งจับแต่ประชาชนไม่แจ้งจับบริษัทยูนิวานิช
จับ ไม่ได้ไม่แย่งจับครับ
ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่กับคว้าแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะเราก็พักกันสักครู่นะคะค่ะช่วงต่อไปเราก็มาดูว่าอ่า
นอกจากแจ้งจับแล้วยังบุกทำลายประชาชนด้วย
อ่าทำร้ายประชาชนใช่ไหมแล้วก็มีการไล่นะคะมีคลิปอีกนะคลิปคลิปนี้เราเปิดคราวหน้านะข่าวเราพักกันสักครู่นะคะ
ทำลายประชาชนด้วย ครับ ครับ